ก่อนแรกก่อนอื่นไม่ใช่ก่อนแรกเลยไม่แห่ก่อนอื่นเลือกไอ้นี่มาเลยพระพระเอาจริงพยายามนะพระเนี่ยพยายามเล่นให้มันไหวนะแต่คือเล่นที่ไรมันแบบบางทีโดนล้วงมั่งเลยมั่งก็ต้องเปลี่ยนตัวผมอะคือแม่งทาร่าทีมตรงข้ามนี่จะโหดตลอดเลยเท่าที่เจอนะแม่งก็โหดไม่รู้ไปโหดมาจากไหนเฮ้ยโพหน่อยเพื่อนเรียบร้อยเยี่ยมเอาตายตายคาฮิวเลยนี่หว่าฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนเฮ้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยอย่าแม่งปาหินใส่อีกแทงแทงแทงที่ไหนวะขอฮิวหน่อยแทงเฮ้ยจะตายจะตายโซเดอร์จะตายแทงแทงกูก็จะตายไปโดนโดนอยู่นะคือผมไม่ค่อยชอบแบบนี้ตอนที่แบบมันเข้าหาบอทง่ายอ่ะโอเคเพื่อนงั้นเฝ้าไปเลยนะเฮ้ยเพื่อนคือไม่ไหวก็ออกก่อนดิเรียบร้อยนี่ไงคือคือเราต้องกลับมาช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยเกนเกนจีตายเกนจีขึ้นบนเรียบร้อยตายตายตายเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลังหลังชิบหายแล้วแม่งนี่ไงเข้าหัวเลยวิโก้เข้าหัวแม่งแรงเกินนะถ้าแม่งไม่เข้าหัวนี่โอ้โหอย่างเบาเมื่อกี้เข้าหัวเราสองนัดเลยนี่หว่าแต่ไม่โหดจังอะเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่โดนล้วงเท่าไหร่นะยิงก็อยากเล่นพายเนี่ยผมปรับเมาช้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ฮิวอยู่เนี่ยฮิวอยู่เนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยมันเปิดอันติเพื่อนเปิดอันติเรียบร้อยครับผมไม่ได้เปิดอันติเพื่อนด้วยนะเมื่อกี้หายตายเพื่อนตายหมดโอ้ยเกนจิเจ็บมากๆโอ้ยไม่ไม่โดนวะ โอ้ยแทงมันเจ็บแทงมันเจ็บมากเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไมล่าว่ะ เราไมล่าขึ้นบนนะเพื่อน นี่ฮิวดิ้งอะไรก็เลือดเต็มไม่ใช่เหรอวะ เอาผมเบอร์ตีเพื่อนก่อนเลย เฮ้ยเคี้ยวโอเคโอเคแล้ว เรียบร้อย ฮิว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  โอ้โหแม่งเต็มหน้าเต็มหน้าเพื่อนเลย เฮ้ยโดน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  ฮิวก่อนฮิวก่อน เฮ้ยเพื่อนหลังหลังหลัง โหแทงเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมต้องตามแทงก่อน ก็ได้นะก็ได้นะ ขอคืนหน่อยนะคิริโกะ ไม่ใช่หรอกก็ฟุกเฉยๆเนี่ยก็เลยพูดได้ <laughs> อุ้ยเจ็บมากๆไมล่าเจ็บมากๆ เฮ้ยมาแล้วโอ้โหนี่ไงตัวตัวเกลียดเลยตัวเนี้ยทำไมเอ้าทำไมทำไมทำไมยืนอื่นเงี้ย โอ้โหแม่งจะตายอยู่แล้ว เรียบร้อยคิริโกะโอ้ยแผ่นแผ่นลงเมาส์ล่วงแผ่นลงเมาส์ล่วง เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายโผล่มาหน่อยฮันโซโผล่หน่อย ตายนะอย่างเงี้ยตายนะ เฮ้ยเพื่อนเอาเอาบนฟ้าหน่อยบนฟ้าหน่อย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนนี่หน่อยเดียวเอง อ๋อเพื่อนเราฆ่าไปนี่หว่า โอเค โอ้โห เปิดตาแรกของวันสวยๆเลย จากนั้นก็จะแพ้รัวๆ <laughs> เออ ไม่ชอบเป็นอย่างนี้นะ คือแพ้จนแบบ จากจะแพ้อยู่แล้ว แม่งลงมา silver เฉยเลยอ่ะ โอ้โห เออผมว่าด่านนี้ลิงโคตรโหดเลยนะ ลิงกับดีว่า เฮ้ยเพื่อน ขอโซเข้าหัวแบบว่า เน้นๆเลยสักสองตัวเนี่ย มา เฮ้ย มัน skin ไอ้นี่นี่ว่าอะไรวะ ทวิตนี่ว่า ได้กันหรือยัง ได้กันหรือยัง ใส่เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนแม่งโดนสอย โดนอยู่แล้วแหละ นานไง พอบอกลิงโหดลิงแม่งมาเลย เอาไอ้เหี้ย อะไรวะ อยู่ก็ตายแบบงงๆโผล่หน่อยเพื่อน จะได้ฮิวได้ อยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ไปไหนแล้ว ขี้เกียจ เฮ้ย ไม่โดนวะ มันจะตายแล้วเพื่อน มันจะตายแล้ว ขอฮิวแทงก่อน เรียบร้อยแทงตาย ต่อไปก็คิวกูสินะ เออ เยี่ยมมากเพื่อน โผล่มา โผล่มา ฮิวให้ ไอ้ซับเราอีกตัว ตัวอะไรวะ คิริโกะนี่หว่า โอเค มึงกับกูนี่แหละ เอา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 เราไม่ได้ฮิวให้ริปเปอร์นี่หว่า ริปเปอร์อยู่ไหนวะ คิริโกะ จ่อหัวมัน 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 เฮ้ยเพื่อน กระชากหน้ามัน อื้อ อื้อ นี่ไงสัตว์เต็มหน้าเลย เฮ้ยโลทอเราโหดเกิน ไม่ได้อยู่นะ ตอนนี้ได้อยู่นะ เฮ้ย ลิงจะตายแล้ว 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 เฮ้ย ข้างบนเพื่อน บนหัวเลย บนหัวเลย เพื่อนโทษทีก็ฮิวไม่ได้นะ นี่ไง ตัวเหี้ยอะไรวะ อ๋อ แอด เฮ้ย ผมควรเปลี่ยนตัวดีวะ ยังดีกว่า ยังดีกว่า พาได้อยู่ พาได้อยู่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ ชิบหายแทงกูจะตาย เรียบร้อย ผมว่าควรเปลี่ยนตัวจริงๆอ่ะ น่าแง่สัตว์เพื่อนหายหมด เฮ้ย ไอ้เหี้ยคือคือแม่งไม่คือมันฮิวไม่ไม่ทะลุโล่นะเมื่อกี้ โหไอสัตว์ไอสัตว์ เอ้ยซ้ายบีเปล่าเพื่อน ยัดรูยัดรูให้เพื่อนยัดรูให้เพื่อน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 ได้บอกว่าวะน่ะ ขอดูหน่อยลิงขอดูหน่อยลิง ขอดูหน่อย ไอ้เหี้ยพาเปิดอันตีแล้วกูยังไม่ได้อันตีทั้งรอบพาเปิดเปิดไปสองรอบแล้วมั้งน่ะ เพื่อนเอามาหน่อยดิ โอ้โห เออเยี่ยมโคตรเยี่ยมเลย สามสอง ยัดไปยัดออกเพื่อนไม่ออกนี่แหละ ได้ตีแล้วรอจังหวะเปิดเดียวเลย ถึงไหมถึงเรียบร้อยแต่ไม่ทัน นี่เอ้ยโดนอัดเต็มหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมงอันติแมงอันติเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนแมงอันติสวยเกินกูไม่ทำเลยตาเนี้ย ไม่ล่าอะไรประโยชน์ เฮ้ยดิปเปอร์บอกกูจะรอยัดหน้ามันอยู่อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยเพื่อนหลัง หลัง โอ้ยโดนโดนไฟเผาร้อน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  ว่าผมจะชนะแม่ตาเนี้ยแม่ง <laughs> โคตรมั่วจริงคือต้องกลับมาช่วยกันลดก่อนอะไรเงี้ยให้ผมเล่นตัวอื่นดีวะไม่ได้อ่ะมันฮิวหนักไม่พออ่ะเราเล่นอะไรอ่ะแลดูดีอยู่นะตอนเนี้ยแล้วทำไมซับเขาแม่ง damage เยอะชิบหายเลยวะซับเขาตัวอะไรวะเออไม่ต้องลิงเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนถูกแล้ว คือผมจะฮิวตามเพื่อนทันไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้เรามีเซนยต้าเกาะหัวอยู่นี่หว่า
Look out for each other, 'cause I'm only human.
เปลี่ยนเพื่อนหลบเอ้ยเฮีย
Thanks for the help.
บนหัวเพื่อนบนหัว บนหัวบนหัวเลยบนหัวเลย ใจเย็นลิงใจเย็นลิง ริปเปอร์นายเลือดน้อย คือจะไม่มีคนคือคนส่วนใหญ่บางทีอาจจะไม่มองเลือดตัวเองนะเอาจริง แต่ว่า support เขาเห็นทุกอย่างอ่ะข้างบนหน่อยไหมเพื่อนข้างบนหน่อยไหมเพื่อน นี่ไง คือแม่งโดนยากนะแต่โดนนี่คือแบบจุกอ่ะ กูฮิวมึงไม่ได้กู healing มึงไม่ได้อ่ะเพื่อน เรียบร้อยตายแบบแม่ง
Thanks for the help. You're completely healed. Stay near the immortality field.
เหี้ยเอ้ยแมว แม่งโดนแมวเข้าหลังว่ะ อ๋อเราขอแค่หนึ่งเราขอแค่สองเองนี่ว่ะแค่สองเราชนะแล้วเพื่อนจัดได้ด้วย ไปมันโหแล้วไอสัตว์มาแล้ว เรียบร้อยพากูตาย โอ้โหโดดไม่ทันเข้าเต็มหน้าเมื่อกี้ ผมเหมือนผมฮิวน้อยมากเลยว่ะ ใช่ฮิวน้อยฮิวไม่ค่อยโดนอ่ะ มีนาอะไรจริงๆแล้วแต่ยังหาโอกาสเปิดไม่ได้ ไม่ตายเพื่อนยัดหน้ามัน เรียบร้อยนี่ไง บอกให้ยัดหน้ามันไม่ใช่โดนมันยัดหน้าเพื่อน สิบหายโดน โดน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  เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากโคตรเยี่ยมเลย อือหือ เอ้ยเพื่อนยังไม่ขึ้นนี่หว่า เรียบร้อยชนะโอ้โหทำไมจะชนะก็ชนะแบบง่ายๆเลยวะทำไมตอนแพ้แม่ง เหมือนไม่ทำในตาเนี้ยฮิวฮิวไม่ค่อยโดน โอ้โหเพื่อนเราแม่ง จังหวะสวยจัดโอ้ถ้าได้โอ้โหถ้าไม่งั้นตีโดนอีกแล้วสองตัวเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ